นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เขาเลี้ยงปลาไหลเยอะๆอะ
อะไรนะ
จำชื่อไม่ได้อะ
ทะเลสาบอะไรสักอย่างเนี่ย
ทะเลสาบ กุระกำลังฟิล
เดินเดิน
พี่โอกลับบ้านเลยบิวกลับบ้าน
อืม วิวสวยเลยอ่ะตรงเนี้ย อืม ลมแรงเลย ซากุระเต็มตลอดทางเลย สวยจริงๆ ดูสั่นระฆังกัน ของกุญแจด้วยเหรอ
กุญแจมาเกินด้วยนะ
อ่ะเหรอของสิ ไปไหม เดี๋ยว เสียงดังไหมเนี่ย กุญแจเพียบเลย เธอดูดิ กุญแจ เพียบเลย แต่กุญแจทั้งนั้นเลย โอ้ใครว่าต้องเป็นกุญแจรูปหัวใจดูอันเริ่มเทิมเลยไม่มีใครพลาดความรักเราได้ดู
อ้วนยืน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่ตั้ง นี่ไง ตั้ง ตำแหน่ง